สวัสดีครับผมมือนี้หนุ่มแจ็คกี้ขี้โผ่ใหญ่ครับมา อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ อ่าวนอุทยานโกสัมพีนะครับอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม อยู่ในนี่บ่ต้องบอกว่าไม่หยังครับเพราะว่ารูปเจินเทินอยู่ครับอยู่หน้าทางเขา ลิงนั่นเองครับวันนี้ที่พา น้องๆน้องอั่งเปากับน้องสายป่า
บ๊ายบายพี่เปาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องปาสวัสดีค่ะลูก
น เออ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เอ
ะ
ะ
อวันนี้พาน้องป่านกับน้องเปาจะไปดูลิงกันพาลิงมาดูลิงนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในครับมันจะเป็นยังไงอยู่ที่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนลูก
ที่ป้า
ที่ลิง วนอุทยาน โกสัมพี อำเภอโกสุมพิสัยครับมหาสารคาม มันนี้มาบุงลิงครับเพื่อนมาบุงลิง อ่าแต่ว่าถ้ามัน บางคนก็รู้จักกันในนามของ อ่าโกสัมพีหรือว่าโกสุมพิสัยครับ มหาสารคามนี่นะครับตอนนี้กำลังขี่รถไปยังสถานียังอยู่ในลิงนะครับนี่ อ่ะเอากระจกแง้มๆกระจกไปลูกแง้มๆกระจกไป เดี๋ยวเอากล้วยออกไประวังมันงาบมือนะ มายังมายัง เราต้องเข้าไปลึกๆก่อนนี่มันอยู่ข้างหน้านี่ลูกมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย
เต็มเลย
เฮ้ย
ท่าน
ออกไปต้องงอแบบนี้
เอ้ยอย่ามือไปขนาดนั้นไม่เอาขนาดนั้น
งอแบบนี้
มันอิ่มแล้วนี่มันมีคนมาป้อนมันก่อนแล้วเนี่ยมันกินกล้วยมันไม่สนใจเราเลยนี่
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เออ
นี่เราก็เรียกว่าตัวนี้เหรอแต่ว่าตัวนี้เดินมา
แต่ตอนนี้เดินมาแล้ว มามาแล้วมาแล้วเอ้ย ตื่นเต้นมากเด็กน้อยตื่นเต้นมากเอาอีกเอาอีกเอาให้มันอีก
ดูหางดูหาง
เอาไม่ระวังระวังลูกระวัง
ดูหางอ่ะ
มายังมายัง โอ้มาแล้วตัวนึงครับ
เอาขึ้นสูงแม่ก็จะ
กินได้พอแล้วกินไหมกินไหมเอามาอีกแล้ว
มายัง
มาแล้วอยู่ตัวนี้ จะมาไหน แม่ทำทำไม่ห้ามปล่อยมือใช่ไหม
โอ้ลายเลยครับลาย บุงลิงครับบุงลิง มันอิ่มแล้ว
อยู่ข้างใน จอดจอดที่จอดจอดจอดก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ กล้วยกับพี่เปาอ้าวหล่นแล้วเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอากล้วยกับพี่เปา โอ้โห มันปอกกินได้ด้วยพี่เปาดูสิลูก
หมูมันปอกกล้วยกันเป็นเด้อบ่านี่ครับลิงบ่ได้กินทั้งเปียกเลยครับพวกน่ะ
ว้าวเอาอีกเหรอโอ้
ตอนนี้มาแล้วตอนนี้มาแล้ว
ขอบคุณโอ้ย
เออครับมันลิง
มันจะล่องรอเอาสองอันแน่นอนเลย
เคยว่ามันกอกกล้วยเยอะปอกกล้วยเยอะไอ้มันปอกอันเดียวอันเดียวอันเดียวพอ ว่าแล้วบุ้ยลิงปอกกล้วยครับ
ปอกกล้วย
โอ้เก่งๆรอเอาอีกด้วยนะ มา
ไปเลยไปเลย
โลภมากเลยโลภมากกินเยอะ ให้คนอื่นแน่
กินพวกเบิร์ดกับทีมเดียว
โอ้ที่ใจเนี่ย
ข้างบนเนี่ย
พอแล้วตัวเองโยนทิ้งอ่ะ อุ้ยมองหน้าเราด้วยอ่ะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
หมูไม่มีการซ่อมเมื่อวาน เออ
ไม่ให้พี่เปาไม่ใให้แล้วให้ไปสองอันแล้ว พี่เบาไว้พี่เบาบอกไปเลยว่าไม่ให้ครับ
แม่ครับ
กินเยอะแล้ว
แม่กว่า
กินเยอะแล้ว น้องกลัวแล้วจ้ะเอาแล้วออกได้ไหมโอ้ เฮ้ยแบบแบบฉลาดว่ะ
เว้ย
อืม
เอาลงอีกนิดนึงพี่เบาไปแล้วไปเลย
เอ้ย
ปิด ปิด
อุ้ยเดี๋ยวสิเอาให้อยู่เอ้ย
เออหยาดเลยหยาดเลยบุ้ย
โหน่าแบบ
โอ้โหอย่างเยอะ
เออเอาไป
เอาละครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศเข้ามา
โอ้ย
เออเบาๆเบา
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอากระจกลงกระจกลง
เฮ้ยนี่มันไม่กัดมืออ่ะ
บรรยากาศในบุงลิงครับ
โอ้ยโอ้ยน้องกลัวแล้วเอาเอา
สัมผัสครับสัมผัสได้เลย
เอา เอาไป
ข้างหน้าสิมีกล้วยนะครับถุงละยี่สิบห้าบาทเพิ่นขาย อ่าพี่น้องสิเข้ามาก็มีหม่องขายกล้วยแต่ว่ารถนี่
โอ้ โอ้ย
มันจะขี่หลังคารถเลยเด้ครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเอาน้ำกินหรือว่ากับข้าวอาหารที่มันกินได้ ไว้หลังรถด้วยครับเด้อเพราะว่า
มามา อุ้ย
อ่าเพราะว่า
มาตอนไหน
มันจะกินเบิดเลยนะครับต้องเอาของที่มันเป็นอาหารอาหารเนี่ยเขามาไว้ใน ในรถนะครับ
โอ้ย
เอาไปอีกเยอะ
นะครับเข้ามาครับ
อย่าหันตูดมาออกไป
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาดีฟรี อ่าเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เออเมนตูด
แต่ว่า
ไม่อาบน้ำ
ก็ นะครับมีกล้วยขายยี่สิบห้าบาทอยู่ทางเข้านะครับ อ่ะนะครับจบทริปครับจบทริปนี่นะครับผมพอกัน
บ๊ายบายพี่ปอกับน้องบ๊ายบาย
คลิปต่อไปสวัสดีครับนั่นนี่นั่นนี่
บ๊ายบายจิ๊บบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายกล้องกับพ่อบ๊ายบา
บา ย
ย